โอ้โห มาแล้วพระเอกมาแล้ว สวัสดีคนแล้วครับ โอ้ยพระเอก พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วครับ พระเอกมาแล้ว โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ย มาด้วยขวัญเอ้ย มาเด้อโอ้ยเหงาข่อยเหงามาเนี่ยเหงาหน่ะแล้วเจ้าบ่มาเนี่ยโอ้ยไปไสมาเนี่ย
ไอ้ไอ้นั่นฉลาม
โอ้บ่บอกสู้หากับบ่หลับนะ
เอ้อันโมก็อยู่ชินชินลงเครื่องนี่
โอ้โทรศัพท์กิดทิมเอาไว้อยู่บ้าน
นี่นี่ไอ้เน้นช่องที่นัด
โอ้เมนทอมพินัทอยู่
เออ
โอ้เจ้าข่อยโทรหาเจ้าเจ้าบ่รับเนาะข่อยก็ว่าเจ้าไปไสเนาะข่อยก็ตกใจเบิดโอ้ยไอ้นกไปไสเนาะมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> กินข้าวมาแล้วบ่ไอ้โอ้กินหมูย่าง อืมไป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 เป็นไงพี่หมูย่างเราจะสุกยัง
ตัวมันดาบเด้อครับมันดาบเด้อครับพี่นะ
โอ้ยหนูก็ตกใจหมดเลย โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรา
พระเอกเรามาแล้วนะครับ
ขออนุญาต
อืมไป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 เบิ่งเอ้ยเบิ่งหมูให้เด้อเข่าสู้แล้วมั้งเข่าเด้อเอ้ยอุ่นซื่อๆนี่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไอ้นกเบิ่งด้วยเข่าเฮาน่ะ อืมว้าว
เออเดี๋ยวขังพี่นัดไว้ก่อนยังไม่เสร็จก็ขังไว้ก่อนเนี่ย
ฮะ
โอ้เอาขังแล้วถึงขังแล้วเอาขังมาแล้ว
โอ้แน่นดีว่ะ
ออกแล้วบ๊อบบันทีนี่เอาถึงขังแล้ว
เนี่ยผมผมยังยอมรับเลยเชื่อมขนาดเชื่อมมันยังแข็งเลยอะพี่
อ่ะเปิดเปิดไอ้ออกไปไหนเด้อฮะ
ประตูมาตรฐาน
แม่นปิดแบบนี้ไว้ก่อน
Help me
อืม
โอ้ดีเฮ้ย ดีดีเอาไว้ปิดกั้นหมาเลยคืนเนี้ย
แมนแมน
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเบิ่งหมูนะเอ้ยหมูสุกยังหมูนะ
ยังยังยัง
อื้อหือหมูหมูโอ้ไอ้ยังตัวยังน่ะ
ฮะ
แลนนี่นะกินน่ะ
เอาเอานี่อุ่นให้พี่นัทหน่อย
อืมอุ่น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 
เอาวางก่อน เอาแกงอุ่น
อืมใหม่ป่ะหมูห้องใหม่ป่ะ
เอาแกงในถุงแกะออก
โอ้โหนี่กำลังเลยนี่
กำลังกินยังไม่ไหม้
กำลังอันนั้นพี่น้องอื้อหือมามามา
โอ้โห พี่ดำหนูมีสีด้วยนะ เดี๋ยวทาแล้วมือจะไม่ดำ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งนู่นนี่นั่น
อ่ะอ่ะเอาอันนี้จะอันนั้นหรือเปล่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้
เอ๊ะเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู
เชื่อมเสร็จแล้วก็
ทำอะไรเนี่ย
แล้วก็ไอ้
ฮะนี่ยังเดี๋ยว
แล้วแล้วลงสีแล้วก็
โอ้ยพี่ดำดำสมเสือ
ดำส้มชื่อ
เอ้ยพี่ดำลองลองพูดดิหยุดนะ นี่คือการปล้น
หยุดนะ นี่คือแกนเปิ้ลโอ้ยเนาะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ก็แค่บ่บ่บ่ผมมาเล่นแล้ว
เอาไว้
อยาก
เดี๋ยวพี่ดำเดี๋ยวพี่ดำหยุดนะนี่คือการปล้นเดี๋ยวหันมาก่อน
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องมานู่นนี่นั่นหรอกโอ้ย โอ้ย พอแล้วไหม
เดี๋ยวพี่ดำคุยกับหนูก่อนวันนี้พี่ดำไปไหนมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำไปไหนมาหยุดนะ
พอแล้ว โอ้ยผมยังเหนื่อยอยู่เดี๋ยวนี้
เออหยุดนะตัวเองเดี๋ยวดูหน้ากันสิ
โอ้ยเนาะเกิน
เอาเอายำยำนี่ยำ
เมื่อวานนี่ก็ได้ดำแล้ว
เป็นยังนี่เอ่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ผู้ใดก็บ่บอกดีๆก็
ฮะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
บ่บอก
ยำส้มตำไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็ม
บ่ใส่ต้านไงเบื่อ
ฮะ
เอาใส่นี้แล้วบ่
อ๋อเนี่ยจะบอก
เดี๋ยวอันสีสีฟ้าฟ้าน่ะไหนมันอ่ะ
เนี่ยเราบอก
อืม
เอาเราคลุกก่อน
โอ้พระเอกเรามาแล้วโอ้พระเอกซวยเขาพี่น้องนั่งนั่งกินไหนได้เนี่ย
มา
นั่งกินในเพื่อนเห็นไหม
นู่นระเบียงนู่น
มีเรื่องมาหาเลยมันเรื่องน้องแอนนะน้องแอนนะ
อ๋อพี่เพชรใส่เอ้ยพี่นกใส่ข้าวบ่ธรรมดาเจ้านั้นอันนั้นข่อยเด้อไอ้นกเอาสีเฮ็ดอันไหนไหมแข่งกันไหมทำอาหารแข่งกันเด้ใส่ข้าวทุกคนบ่ธรรมดาเด้ออ้ายข่อยเฮ็ดใส่ข้าวเด้ออือหือโอ้โห
ไอ้ไอ้
หืมอะไรครับ เทอะไรบ้างไงเทว่าอะไรเด้มันเขียนนั่นอ่านี่ครับอืมเริ่มหิวเขาวนี่กินได้ไหมเนี่ยปอนหนาวเนาะมืออื่นเขาปิ้งเขาจีมืออื่นดีกว่ามืออื่นมืออื่นมืออื่นมาก่อนดูครับโอ้โหว้าว
ไอ้เชียไอ้
ฮะเขาจีเขาจีมืออื่นมืออื่นมืออื่นมือปิ้งเขาจี
วันนี้มาเจอครัวพี่นัทนะคะไม่คิดว่ามันจะเป็นระเบียบขนาดนี้
นี่อ้าวมาดูสาวๆทำอะไรข้างในครับ
เดี๋ยวเราตดให้ดม
ว้าว
อืม
วันนี้นุกนุก
ใครจะมา คือเหม็นยังไง
อืม
เหม็นยังไง
น้ำยังไม่อาบ
เห็นไข่อะบัง
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เนี่ยมามันกินแห้งแล้ว
อืมบะหมี่ดอกของแซ่บ
อืมนี่ครับกินใส่เลยนั่งอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
นั่งพื้นเนี่ยบัง
นั่งพื้นนี่แหละ
อืม
อืม
ว้าว
โอ้โห พี่นัทจัดการ
อืม
อืม
ป๊
ว้
แย่
าด
าว
อ่ะตำไทย
ว้าวฮู้ฮู
ป๊าด
ไปะ
้
เป็นการตำที่ไวมาก
กินใส่ไง
ฮะ
นี่ป่ะ
นู่นที่เก่าเวลาเดิม
โอมพูดนะ
ไม่
โอ้ยยกไก่เนาะเอ้ย
ที่ไหน ที่ไหน
มา
มันยกไก่คนบ่เอ้ย
ว่าไกลดอก
เหรอ ไก่นะเนี่ยนั่งกินนี่บ่นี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 ่
ฮะ
นี่นี่เพื่อน
บ่เอาเว้ย
เจ้าเก็บบ่แล้ว ท่านบอกเจ้าเก็บบอลอะสงักเลย
เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนนะค่อยนั่งกินตรงนี้มานั่งก่อน
เอาเอาเอาโอเคโอเค
เอาเอา
โอเค
เอาใครจะยกไปเดี๋ยวเอาพี่นกยกไปเดี๋ยวพี่นัทจะไปอุ่นแกงส้มก่อนลืม
โอเค โอเค มาอุ่นแกงส้มเลย
เอาพี่นกยกไป ไอ้ลงมากินข้าวกันเด้อ
กลับไปกินข้าวกัน
ไปอุดรเด้อ
พระเอกเรามาแล้วครับ
อีก
ข่อยตกใจนะรู้ว่าเราหายไปใส่เบ็ดมือไหม
ไปอุดรหาย
เอาอย่างจะไทยอุดรเด้อโอ้ย
เออเออระวังระวัง
โอ้
สลบไหม
โห
สลบไหม
แห้งอ่อนกระดูกกระเดี่ยวอยู่พี่นันนี่
อืมนะอุ่นอุ่นอุ่นกับข้าวกินทุกคน สวัสดีคุณเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ดีใจน้ำเย
นี่ก็คือครัวตอน้เย็นๆทุกคนนี่
กลัวสิแล้วโอ้ย
โอ้ยกลัวแล้วแล้ว
จะไง เบิ่งสะอาดสะอาดสะอาดนะทุกคนเนาะเห็นบ่
งาน
สะอาดสะอาดนะครับ นี่แต่ดังกินข้าวแล้วกันบ่
พี่พี่เพชรและแล้วแล้วส่วนนะครับครับก็
รอหนูนาก่อนเนาะ
ครับกินข้าวกันคนทำงานเนาะ
นั่งกันหน่อยก่อนครับ
อืมผมไม่กินข้าวกันก่อน
เนี่ย
อืม
รอนาก่อนนะ
โทรหาพี่นาก่อนพี่นาอยู่ไหนโทรลองโทรหาแกหน่อยเร็วเดี๋ยวพี่นากำลังจะโทรหาพี่นานะครับ ว่าพี่นาจะมาดึกไหมนะครับ อืมจะได้อ้ายมานี่มื้อนี้เฮ็ดอิหยังมานี่
มื้ออนก็ก็เชื่อมันปิดดูปิดดูนี่ก็บ่น่าจะบ่
อ
บ่เกินชั่วโมงก็ตีสิแล้วแล้วเบิ่งเข้ามา8โมงก็เห็นตอนตอนเช้าก็น่าจะแล้วแล้วเร็วอยู่ดอก
ื ม อืม โอเค
ปิดแล้วก็
มื้ออื่นแล้ว
ครับให้ให้มันแล้วมัน
ประตูแรกปุ๊บก็ถีเตะเคี้ยมองนี่เด้เคี้ยมองนี่ก่อน
ประตูประตูมันแล้วแล้ว โอ้ยได้ได้ได้แฮงบ่ได้ได้ซ้ำมัน
อืม
โอ้ยครัวสวรรค์เลยปิดซะ
หมูยังไม่หั่นเลยหมูยังไม่สุกครับ หมูจะหน่อยก่อนนะทุกคนนะฮะเอาตอนนี้ก็ปิด
มาเล่นมากิน
พระเอกมาแล้วนะทุกคนพระเอกมาแล้วนะครับเอา
พระเอกมาแล้วเหลือนางเอกยังไม่มา
โอเคโอเคเดี๋ยวโทรหานางเอกก่อนเด้อทุกคนเด้อครับครับสวัสดีครับ
พี่แรมจ๋า